สวัสดีค่ะ วันนี้มีนามีเพลงมาฝากนะคะ เป็นเพลงของมาจากน้องแอนนี่นะคะ ผู้ชายคนแรกค่ะ ไม่ได้อัดคลิปนานเลย ไม่รู้ว่ามีใครคิดถึงกันไหม ถ้าคิดถึงฝากกดไลค์ให้มีนาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่กด ไลค์เพจ Mena Sarnfarn ให้มีนาด้วยนะคะ อายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจอยู่ หากบ่มีอายบ่ฮู้สิเป็นจั่งใด อายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ เมื่อยามห่างไกลหัวใจยังคงคำนึง ยามน้องหลับตาลง ภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึมเพราะคิดถึงอาย ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเข่าห้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืม ต้องห่างกันไกลหมดทั้งดวงใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนะ นับแต่วันที่จากอ้ายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก พิเศษให้กับน้องแอนนี่ด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเพลงค่อนข้างนานแล้วเนาะ ไม่ได้ฟังนานเลยนะคะ เปิดดนตรีขึ้นมาได้ก็ร้องปุ๊บเลยนะ ต้องห่างกันไกลหมดทั้งดวงใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนะ นับแต่วันที่จากอ้ายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ค่ะ ผู้ชายคนแรกนะคะ จบลงไปแล้วนะคะ วันนี้พี่ร้องให้น้องแอนนี่ฟังแล้วนะคะ อรอบหน้านะคะคงจะเป็นทนพิษบาดแผลไม่ไหวงานจากคุณก้านตองนะคะ ก็ถ้า ร้องผิดหรือไม่ถูกใจยังไงพี่มีนาขออภัยด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่ฟังเสียงของพี่มีนาถึงมันจะไม่เพราะพริ้งแต่ก็ยังมีคน ขอเพลงเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาอัดคลิปก็จะหาเวลาว่างอัดให้ฟังนะคะ วันนี้มีนาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ